สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแพนนี่กับแพรรี่เล่าซีรีส์ค่ะ วันนี้นะคะมีซีรีส์เรื่อง Sword and Fairy ภาค สี่ นะคะ หรือที่เรียกว่าเซียนกระบี่พิชิตมารค่ะ ที่ยอดเขาชิงหลวน พระเอกกำลังเอากระบี่วิเศษหวังซูเสียบปลาย่างให้นางเอกกิน นางเอกก็พยายามจะถามชื่อของกระบี่วิเศษ แต่พระเอกก็บอกว่าชื่อว่ากระบี่ เพราะพระเอกตั้งชื่อแบบนี้ นางเอกก็บอกกับพระเอกว่านางอยากได้กระบี่ พระเอกก็ตอบว่าถ้านางยอมอยู่ที่ยอดเขาชิงหลวน พระเอกจะยกกระบี่ให้ แต่พอนางเอกสัมผัสที่ด้ามของกระบี่ก็รู้สึกเวียนหัว พระเอกจึงพานางเอกไปนอนที่บ้าน กลับมาที่พระเอกกำลังนอนกอดกระบี่หวังซูหลับไปนั้น ก็ได้ฝันถึงตอนที่พ่อของพระเอกบอกพระเอกว่าให้เฝ้ายอดเขาชิงหลวนเอาไว้แทนที่ของตัวเอง แล้วพ่อของพระเอกก็เดินเข้าไปในสุสานที่ฝังศพแม่ของพระเอก แล้วจึงปิดประตูสุสาน พอพระเอกตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ไม่เห็นกระบี่หวังซู เพราะนางเอกแอบขโมยกระบี่ไปโดยใช้ผ้าสีแดงมัดตัวกระบี่ แล้วจึงหิ้วลงไปจากยอดเขา แต่ว่ายังไม่ทันได้ออกไป ก็มีชายชุดดำใส่หน้ากาก บุกเข้ามาเพื่อชิงกระบี่วิเศษ พระเอกกับปีศาจหมู ช่วยกันต่อสู้กับชายชุดดำ ในตอนที่พระเอกกำลังเสียเปรียบ นางเอกก็ส่งกระบี่หวังซูคืนให้พระเอก แต่ว่าปีศาจหมูก็ถูกทำร้ายด้วยค่ายกลกระบี่ของชายชุดดำ พระเอกโกรธมาก จึงใช้วิชาที่พ่อของพระเอกสอนมาทำให้สามารถเอาชนะชายชุดดำได้ ตอนที่ปีศาจหมูใกล้จะตาย ก็บอกกับพระเอกว่าพ่อของพระเอกได้ฝากให้ปีศาจหมูช่วยดูแลพระเอก แล้วก็บอกกับพระเอกว่าในตัวของพระเอกมีพลังวิเศษที่ยิ่งใหญ่ ให้พระเอกระมัดระวังอย่าให้ถูกคนอื่นหลอกได้ เช้าวันต่อมา เมื่อนางเอกไม่สามารถที่จะถือกระบี่หวังซูได้ เลยพยายามล่อลวงให้พระเอกตามนางเอกลงไปจากยอดเขา โดยการขโมยป้ายวิญญาณของพ่อพระเอก แต่ก็ยังไม่ทันได้ออกไป ชายชุดดำก็กลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้พระเอกสู้กับชายชุดดำสองคนไม่ได้ เลยโดนแย่งกระบี่ไป แต่ว่าชายชุดดำเมื่อจับกระบี่ก็ถูกความเย็นจากกระบี่ทำร้าย ชายชุดดำเลยใช้ฝักจากกระบี่สีแดงที่ได้รับมาใส่กระบี่หวังซู แต่นางเอกก็ใช้อาวุธลับซัดใส่มือจนทำให้ฝักกระบี่ตกแตก ชายชุดดำโมโหมาก เลยใช้ค่ายกลกระบี่ทำร้ายพระเอกกับนางเอก ในตอนนั้นเอง มู่หลงจืออิง ศิษย์สำนักฉงหัว ก็ขี่กระบี่เข้ามาช่วยพระเอกกับนางเอกไว้ได้ แล้วนางเอกก็พาพระเอกหนีไป นางเอกต้องการพาพระเอกลงจากเขา ในตอนแรกพระเอกไม่ยอมไป นางเอกจึงบอกกับพระเอกว่า ถ้าพระเอกไม่ยอมไป ก็จะมีคนมาคอยแย่งกระบี่ของพระเอก พระเอกก็สงสัยว่าทำไมต้องมีคนแย่งกระบี่ของตน นางเอกจึงบอกไปว่าให้พระเอกลงจากเขาไปตามหาความจริงในเรื่องของพ่อแม่พระเอกและกระบี่หวังซู พระเอกด้วยความที่อยากลงจากเขาไปตั้งแต่เด็ก ก็ยอมลงจากเขาไปกับนางเอก ที่หมู่บ้านไถผิง เชิงเขาหวงซาน พระเอกตื่นเต้นกับสิ่งต่างๆที่เขาไม่เคยเจอ นางเอกก็ได้แต่คอยวิ่งตามจ่ายเงินให้กับพระเอกที่เที่ยวหยิบของไปโดยไม่รู้ว่าจะต้องจ่ายเงินด้วย จนกระทั่งพระเอกมาหยุดที่ร้านขายโจ๊ก นางเอกก็สั่งของกินให้พระเอกกิน นางเอกน่ารักมากๆ พระเอกพอได้กินโจ๊กพุทราก็บอกว่ารสชาติเหมือนกับที่พ่อพระเอกทำให้กินเลย นางเอกเลยบอกว่าสงสัยพ่อพระเอกจะเป็นคนที่หมู่บ้านนี้ นางจะลองไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านให้ ในป่า ชายชุดดำกลับมารายงานว่างานที่ได้รับมอบหมายให้ไปชิงกระบี่หวังซู โดนมู่หลงจืออิงขัดขวาง และฝักกระบี่ที่ได้รับมานั้นก็โดนทำลายไปแล้ว แล้วก็บอกว่าพระเอกสามารถใช้กระบี่หวังซูได้ ท่านอาวุโสชุดขาวก็พูดขึ้นมาว่า หรือว่าพระเอกจะเป็นคนของหวังซู แล้วก็บอกให้ชายชุดดำพาพระเอกมาพบกับตนเอง ที่หมู่บ้านไถผิง มู่หลงจืออิงตามมาเจอพระเอก มู่หลงจืออิงต้องการถามพระเอกว่าทำไมชายชุดดำจึงมาหาพระเอก พระเอกเห็นว่ามู่หลงจืออิงได้ช่วยตนไว้เลยบอกว่าสงสัยจะมาตามหากระบี่ของตน มู่หลงจืออิงเลยขอดูกระบี่ของพระเอก แต่ว่ายังไม่ทันได้ดู นางเอกก็มาห้ามพระเอกไว้ โดยบอกพระเอกว่าห้ามให้คนอื่นเห็นกระบี่ ที่ตำหนักฉงหัว ซูเหยา เจ้าสำนักฉงหัวกำลังคุยกับสีผู้อาวุโสของสำนัก ซูสีก็ถามซูเหยาเรื่องที่มีปราณกระบี่เกิดขึ้น ซูเหยาก็ตอบว่ากระบี่ซูเหอร้องคำราม และเสวียนเซียวก็ได้ฟื้นขึ้นมา แต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวัง เพราะตอนนี้ยังไม่มีท่าทีที่จะกลายเป็นมาร จากนั้นซูเหยาก็สังเกตเห็นว่าที่มือของสีเจ้ามีร่องรอยของการถูกแช่แข็งก็เลยสงสัย แต่ที่จริงแล้วสีเจ้าหนึ่งในสีผู้อาวุโสของสำนักฉงหัว ก็คือหนึ่งในชายชุดดำที่ไปหาพระเอกนั่นเอง ที่หมู่บ้านไถผิง นางเอกพาพระเอกมาดูละคร แต่ที่โรงละครกลับเล่นละครเรื่องลูกทรพี หวินเทียนชิง พระเอกได้ยินว่าเป็นชื่อของพ่อตัวเองเลยตะโกนบอกว่าตัวเองเป็นลูกของหวินเทียนชิง คนในหมู่บ้าน พอได้รู้ก็มองพระเอกและบอกกับพระเอกว่าเมื่อก่อนหวินเทียนชิง รังแกคนอื่นและก่อกวนในศาลบรรพบุรุษจึงได้ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านไถผิง เป็นคนบาปของตระกูลอิน แล้วพระเอกก็โดนชาวบ้านขว้างปาสิ่งของใส่ และถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ปีศาจปลาที่แฝงตัวมาเป็นชาวบ้าน ได้ทีเลยออกมาทำร้ายพระเอก พระเอกยังไม่เก่งเลยสู้ปีศาจปลาไม่ได้ ในตอนที่ปีศาจปลาใช้แส้รัดคอของพระเอกนางเอกไว้ พระเอกเห็นว่านางเอกจะทนไม่ไหว จึงโยนกระบี่ไปให้ปีศาจปลาเพื่อแลกกับการปล่อยนางเอกไป ปีศาจปลาไม่ยอม ยิ่งรัดคอพระเอกกับนางเอกให้แน่นกว่าเดิมทันใดนั้น เซียนกระบี่สุดหล่อมู่หลงจืออิงก็เข้ามาช่วยพระเอกกับนางเอกเอาไว้ ในตอนที่ปีศาจปลาต่อสู้ใกล้จะแพ้แล้ว ก็ได้ใช้หินผลึกม่วงเพิ่มพลัง แล้วใช้กระสุนเกล็ดปลาเข้าทำร้ายทุกคน มู่หลงจืออิง เตือนให้ทุกคนระวังอย่าให้ถูกเกล็ดปลาทำร้าย มิเช่นนั้นดวงวิญญาณจะแหลกสลาย แต่นางเอกที่ได้รับบาดเจ็บไม่สามารถหลบได้ พระเอกเลยเอาตัวเองมาขวางไว้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามได้ในตอนที่ สาม นะคะ